สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
FC ขิงค่ะ
AC ปูค่ะ
พวกเราทีมงาน Isuzuมหานครสาขาอ้อมน้อยนะคะ
อ้อมน้อย
วันนี้เราจะมาให้สาระน่ารู้เกี่ยวกับอะไรดีครับปู
วันนี้เราจะมาแนะนำศูนย์บริการของเรานะคะ ศูนย์บริการ
ว่ามีสิทธิประโยชน์ต่างๆอะไรบ้างนะคะแต่ก่อนเราจะไปเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็
เดี๋ยวเราพามาดูรถตัวใหม่นิดนึง
ค่ะ
นะคะ นี
นี่เลยรถโฉมใหม่นะคะ
่
ก็จะเป็น X Series นะคะ ตัวนี้สีขาวมุก
ตัวนี้ก็จะเป็น 4 ประตู
4ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ภายในโชว์รูมเราก็จะมีรถ
หลายรุ่น
โชว์ให้โชว์หลายรุ่นนะคะนี่นะคะ โชว์รูมเราตั้งอยู่ที่ไหนคะ
เพชรเกษม 120 ตำบลอ้อมน้อย อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
แต่วันนี้อากาศไม่ค่อยเป็นใจ
ใช่
<laughs> ฝนตกค่ะ เดี๋ยว ตรงนี้ก็คือจะเป็นโชว์รูมของเรานะคะภายในนะคะ
ภายในเนาะ
ตรงนี้เป็นทางด้านของฝ่ายขาย
ใช่
นะคะ เข้ามาก็จะเจอเจ้าหน้าที่นะคะ ต้อนรับอยู่นะคะ
ด้านนี้เลยค่ะ
ด้านเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะต้อนรับอยู่นะคะ เดี๋ยวทีนี้เราไปทางด้านศูนย์บริการกันดีกว่าค่ะ
ศูนย์บริการกันดีกว่าไปเลย
ค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นทางด้านศูนย์บริการนะคะ ทางนี้ก็จะเข้ามาจากทางด้านหน้าโชว์รูมนะคะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นจุดบริการรับลูกค้านะคะ ทางด้านนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มารอรถเข้าซ่อมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่สำหรับลูกค้าเข้าทางด้านศูนย์บริการอีกที่หนึ่งนะคะ เข้ามาทางด้านนี้ได้เลยนะคะ แต่ลูกค้านะคะที่ เข้ามาทางด้านข้างนะคะ ขับรถเข้ามาจะเจอจุดแรกของศูนย์บริการก็คือทางด้านจุดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ คือศูนย์บริการของเรานะคะ เข้ามาด่านแรกนะคะ ก็คือต้องมาแจ้งซ่อมที่ตรงนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะมาต้อนรับของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าหน้าที่กันเลยดีกว่า ค่ะ เดี๋ยวก็จะมาพบกับ SC นะคะ สาวน้อยน่ารักนะคะ คนนี้ก็ชื่อSA ไม่ใช่ SC SA น้องใหม่นะคะ ค่ะ แล้วก็ด้านนี้เป็นน้องฉางนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าลูกค้าเอารถมาเข้าศูนย์ ก่อนที่จะเอารถมาเข้าศูนย์เนี่ยเราต้องมีการนัดหมายล่วงหน้านะคะ นัดหมายล่วงหน้าเนี่ยเราก็จะมีน้อง CR นะคะ ไว้ให้บริการลูกค้ามีเสียงสาวๆใสๆนะคะ คอยแจ้งเตือนลูกค้าอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับน้องได้เลยนะคะ ทางด้านนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้องนุชนะคะ เดี๋ยวให้น้องนุชบอกรายละเอียดการนัดหมายเข้าศูนย์นิดนึงเนาะ
ค่ะก็ถ้าคุณลูกค้านะคะ ต้องการนำรถเข้าศูนย์นะคะ ก็โทรมานัดหมายล่วงหน้าอย่างน้อย 1 วันนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้รับในส่วนลดของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ 10% แล้วก็ส่วนลดค่าอะไหล่ 5% นะคะ แล้วก็ถ้าคุณลูกค้าสนใจโทรเข้ามานัดหมายได้ที่เบอร์ 094 097 8886 นะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผู้จัดการศูนย์บริการนะคะ
ครับ
พี่นวัฒน์สงละออนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็ แนะนำทางด้านศูนย์นิดนึงว่าของเราเนี่ยรับบริการอะไรบ้างนะคะพี่วัฒน์
อ๋อคือรับทำทุกอย่างยกเว้นซ่อมสีและตัวถังนะครับ
มาเข้าที่นี่ได้เลยใช่ไหมคะ
ถ้าสีตัวถังนี้ไปที่สมุทรสาครได้ครับ
ค่ะ อ๋อ ตอนนี้
กำ
ของเราก็กำลังเปิด
ลังจะเปิดอยู่
อ๋อกำลังจะเปิดซ่อมสีและตัวถังด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับอย่างอื่นทำหมดครับ
ค่ะ อย่างอื่นทั้งหมดเช่นเปลี่ยน
เช็คระยะเช็คระยะช่วงล่างเบรกคลัตช์
ทำหมด
ทำหมด
ค่ะ เป็นรถขนาดเล็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รับเฉพาะรถขนาดเล็กเนาะ
ใช่ครับผม
ค่ะก็ ทางศูนย์บริการมีโปรโมชั่นอะไรให้ลูกค้าบ้างอะคะตอนนี้
ตอนนี้ถ้าเป็นนัดหมายนะครับก็จะมีลดค่าน้ำมันเครื่อง
ค่ะ
10% แล้วก็อะไหล่ 5% นะครับ แล้วก็ถ้าผมลูกค้า Excellency ที่ได้สิทธิพิเศษต่างๆก็จะขึ้นในระบบอยู่แล้ว
อืม
นะครับ ที่เข้าศูนย์อยู่ประจำก็จะได้สิทธิตรงนี้
โอ้ยคุ้ม
10% 20% อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ลดค่าใช้จ่ายไปหลายบาทอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มลูกค้าพิเศษนะคะ
ใช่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 ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ก็ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เขาทำอะไรบ้างคะ
อ๋อ
คันนี้อย่างเช่นคันนี้เขาทำอะไรบ้างคะ
อันนี้เช็คระยะครับเช็คระยะหมื่นกิโลแรก
อ๋อเช็คระยะ ค่ะ
หมื่นกิโลแรก
เช็คระยะถ่ายน้ำมันเครื่องปกติอะเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้ถ้าสมมุติว่าลูกค้าเข้ามารอบแรกเนี่ยต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่กี่กิโลอะคะพี่วัด
10,000 กิโลหรือว่า6 เดือน
อ๋อ
อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
10,000 ค่ะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะโอเค
ถึงก่อน ถ้าเดือนถึงก่อนก็มาก่อนครับ
ค่ะ
6 เดือน
ถ้าสมมติ กิโลถึงก่อน
กิโลถึงก่อนก็เช็คก่อน
สามารถเกินได้ไหมคะพี่
เกินได้นิดหน่อยครับ
ได้ประมาณ
ไม่เกิน 2,000 กิโล
ไม่เกิน อ๋อไม่เกิน 2,000 กิโลแล้วเดือนเกินได้ไหมคะ
เดือนก็ ไม่เกิน2 เดือน
ไม่เกิน2 เดือนนะคะก็แจ้งลูกค้าให้ทราบนะคะว่าก็ให้ดูนิดนึงหรือไม่ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะโทรไป
ครับผม
confirm เนาะพี่วัดเนาะ
น้องซีอาจะโทรติดตาม
ว่าครบระยะแล้วก็แนะนำเอารถมาเปลี่ยนได้นะคะ
ใช่ ครับผมครับผม
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ณวัฒน์นะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะเป็นไงกันบ้างคะวิธีการเข้าศูนย์บริการของเราก็ไม่ยากนะคะ ก็เพียงแค่โทรมานัดหมายนะคะ กับทางเราหรือลูกค้าสามารถทักเข้ามาในเพจ Isuzu Mahanakorn สาขาอ้อมน้อยได้นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่แอดมินเนี่ยรอให้คำแนะนำแล้วก็สามารถนัดหมายให้ลูกค้าได้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ความรู้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
Okay, okay.